สวัสดีค่ะ วันนี้ Neena Channel ก็จะ มาปลูกผัก นะคะ ปลูกผักอะไร นี่เลยค่ะ ผักกาดหอมขึ้นช่ายผักชี วันนี้เราสั่งมาจาก Shopee นะคะสิบพันผัก แต่ว่าเรา ไม่รู้ว่าจะปลูก ครบทุกเม็ดหรือเปล่า ทุกผักหรือเปล่า เพราะว่า หลุมเรามีแค่นิดเดียวค่ะ ไม่ถึงร้อยหลุมนะคะ แต่เราคิดว่าอย่างนี้ค่ะ เราจะปลูกทีละ เอ่อ ไม่เยอะเพราะว่ากินก็กินไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อุปกรณ์เรามีอะไรบ้างนะคะ มีบัวรดน้ำ นะคะ แล้วก็มีดิน อันนี้เป็นดินผสมแบบมูลไส้เดือนนะคะ เรามา ลงมือกันเลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือถุงมือนะคะ เวลาเราจะทำดินก็ใส่ถุงมือด้วย ครั้งแรกนะคะไม่เคยทำ
มันมีตัวอะไรไหมแม่ไม่มีหรอกในนี้ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม จริงเปล่า หรอเปล่า เราต้องเอาอะไรมาตักนะคะ กะลาค่ะ หาง่ายๆจากบ้านเรา
วางวางไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเกลี่ยเอา จากนั้นเราก็มาเกลี่ยดิน ให้ลง ไปตาม ถ้วยให้ครบนะคะ ขอย้ำนะคะว่าทำครั้งแรกไม่เคยทำผิดพลาดประการใดก็ แล้วก็ผิดค่ะ แล้วก็ผิดค่ะ
แล้วก็ผิดค่ะ
อืม พอเรารดน้ำแล้วนะคะ ดินเขาก็จะยุบลงไปนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะเอา เมล็ดเนี่ย หยอดหยอดหยอดลงไป แล้วก็จะเอาดินมากบกบกบด้านหน้าอีกนิดนึงค่ะ นี่เราก็จะมาปลูกไอ้ไม่เกี่ยวค่ะออกไป โอ้ นี่เราก็จะมาปลูกผักกันนะคะ อย่าเข้ามา นี่เราจะปลูกสลัดกรีนคอส เม็ดมันเล็กมากเลย จะปลูกไง อย่า จะตีนะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ปลูกผัก ในโอ่ง เดี๋ยวเรามารอดู เดี๋ยวเรามารอดู
เรามารอดู
เขา ตอนที่เขางอกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ อ้อยังไม่จบ นี่ค่ะ ผักของเราที่ปลูกไว้ในนี้เพราะว่า มีน้ำแบบน้ำขังอยู่ เราจะไม่รดน้ำเขานะคะ เราจะให้น้ำในเนี้ยระเหยใส่เขา โอ่งนี้มันแตกก็เลยใช้ประโยชน์กับเขาค่ะ เดี๋ยวเราเอาดินมากลบ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ D I Y การปลูกผักในโอ่ง สำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ